สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช็คนี่แหละ เสียงของ Beta 58A นะฮะ แล้วก็วันนี้ผมจะเอาไมค์ตัวนี้มาขาย นี่ ทรง Sennheiser เลยครับ 945 ครับ E94 E945 นะครับสำหรับคนที่เป็นนักร้องนะครับ หรือว่าDJ MC ที่ต้องการมีไมค์เป็นของตัวเอง ผมบอกเลยตัวนี้โคตรคุ้ม ที่บอกคุ้มอย่างแรกเลยที่ผมบอกเนี่ยคือ ราคานะครับ ราคาหน้าเว็บที่เขาขายกันเนี่ยคือ 4,000 กว่านะครับ 4,000 กว่า วันนี้ผมจะเอามา test กันเนี่ย เอามาเปลี่ยนสายให้ดูเลยว่า ระหว่าง Beta 58A ตัวนี้ผมซื้อมาเกือบหมื่นนะ ตอนนี้ราคาของใหม่อยู่ที่ประมาณ 6-7 พันนะครับ แต่ตอนนั้นผมซื้อมามันน่าจะเป็นหมื่น แล้วตัวนี้เป็นของเม็กซิโกนะ ไม่ใช่ของจีนนะครับ ตัวนี้ แล้วด้วยความที่ผมใช้มานานมันเก่า ผมก็เลยไปทำสี แต่จริงๆตัวนี้คือ Beta 58A นะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสายแล้วก็เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันครับ จำโทนเสียงนี้ไว้นะ จำโทนเสียงนี้ไว้ สวัสดีครับ อย่างแรกเลยที่ผมรู้สึกและสัมผัสได้นะครับ คือ เสียงฮัมมันหายฮะ อาจจะเป็นเพราะผมเหยียบ ground หรือเปล่า เพราะว่าตอนใช้ Shure เมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดคุณฟังหูฟังคุณจะรู้เลยว่ามันจะมีเสียงฮัมนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีเสียงฮัม นะครับ สวยครับ ทนฮะ คือดูจากหัวก่อน หัวไมค์ เดี๋ยวผมปิดตาก่อน เพราะว่าถ้าเกิดมันโฟกัสที่ตาผม มัน tracking ที่ตา โอเค เห็นแล้วเนาะ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ สวยนะ ทรง Sennheiser E 945 เลย คือทรงเดียวกันเลยครับ หัวค่อนข้างแข็งแรงครับ เดี๋ยว ผมต้องหลบ ฟึบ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  เพราะว่ากล้องมัน tracking ตาผม เนี่ย เห็นไหม หัวแข็งแรงนะครับ ถือว่าแข็งแรงเลยล่ะนะครับ แล้วก็สีค่อนข้างสวย นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือโทนมันไม่ได้ลอกง่ายด้วย นะฮะ แล้วก็มีกล่องของใหม่เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาท ของใหม่อยู่ที่ 4,000 กว่าบาทนะครับ รุ่นGTSV Soma ลอง search ดูได้ครับ ลอง search ดู ตามเว็บได้เลยว่าของใหม่มันจะอยู่ที่ประมาณ 4,400 บาท นะครับ วันนี้ ผมได้ประมาณ 30 ตัวนะครับ แล้วผมบอกรับประกันเลยว่าของแท้นะครับ ของแท้ คือ ผมต้องบอกว่าที่ได้มาราคาเนี้ยนะครับ คือมีคนไทยสั่งมาจากจีน สั่งเข้ามานะ พอสั่งเข้ามาเสร็จแล้วก็ไม่รับของ แล้วก็การที่จะตีคืนกลับจีนเนี่ยมันเห็นเขาบอกนะผมเองผมไม่รู้หรอกนะครับว่ามันต้องเสีย มันต้องมีผ่านการตรวจกรมศุลกากรอะไรสักอย่าง นะผมไม่รู้ กฎหมายลึกในเรื่องนี้ มีความรู้สึกว่าคือเขาบอกว่ามันส่งกลับไม่ได้ ของมันค้างสต็อกอยู่ แล้ว ด้วยความที่ของมันค้างสต็อกเยอะ เขาต้องเคลียร์ของเขาเลยเอามาประมูลเอามาขาย แต่ในแง่กฎหมายอันนั้นคือเขาส่งคืนยังไงผมไม่แน่ใจผมได้มาประมาณ30กว่าตัว เพราะฉะนั้นที่ผมขายในราคาที่ แบงค์พันมีทอนเนี่ย คือมันไม่ใช่ราคาต้นทุน แต่เป็นราคาที่ช่วยเขาเคลียร์อันนี้คุณเข้าใจถึงราคาที่มันถูกแล้วนะ ว่าทำไมถึงถูก ผมอาจจะขายให้มันแพงกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าผมขี้เกียจเอามาดองไว้เยอะ ผมช่วยเขาขาย นะครับอันนี้คือเหตุผลแรกเลยที่ผมขายถูกนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยของก๊อปของจีนของจีนนะใช่ถูกนะครับแต่คุณภาพผมก็เนี่ยเอามาให้ลองให้ดูเลยเนี่ยนี่คือผมพูดจากไมค์ตัวเนี้ย ใครที่ชอบโทนเนี้ยเสียงประมาณเนี้ยแล้วมันโอเคมันสามารถตรงกับงานคุณผมว่านะในฐานะที่ผมมาเล่นดีเจแล้วก็เล่นไมค์เล่นกับพวกเครื่องเสียงที่เป็นระดับ high-end เนี่ยผมคิดว่าตัวเนี้ย หลักพันนี่โคตรคุ้มเลยนะ หลักพันที่คุณจะไปซื้อตามห้างเนี่ยผมว่ามันไม่ได้เกรดแบบเนี้ย มันไม่ได้คุณภาพเสียงที่เป็นแบบนี้แล้วก็มันวัสดุที่ทำมันจะไม่ถึงขนาดเนี้ย นอกจากว่าคุณจะได้เซลล์จริงๆหรือว่า ผมว่าคุ้มอะ ลองฟังเสียงคุณลองฟังเสียงผมก่อน นะครับเสียงที่ได้มาก็จะประมาณนี้นะครับที่ผมพูดเยอะนี่ไม่ใช่อะไรคืออยากให้คุณ สังเกตเสียงโทนเสียง สำเนียงของเสียงนะครับแล้วก็เอาไปแปลความหมายเองว่า คุณอาจจะเคยฟังผมจากบันทึกการแสดงสดหรือว่าไมค์เมื่อสักครู่นี้ว่าโทนเสียงผมเป็นแบบไหน โทนเสียงของคุณอาจจะไม่ตรงกับผมแต่คุณสามารถเอาไปแปลงได้ว่า โทนเสียงของคุณเนี่ยมันจะมีการหักค่าลบประมาณไหนหักค่าบวกของโทนแต่ละย่านขนาดไหนเอางี้ถ้าเกิดเราพูดลึกกว่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ DJ MC นักร้องผมว่านักร้องนี่ได้นะ นักร้องที่ต้องการมีไมค์เป็นของตัวเองในราคางบประหยัดถ้าเราไม่ได้เล่นแบบคอนเสิร์ตแบบโอ้โหที่ fix ในเรื่องของเครื่องเสียงแบบเวทีใหญ่ๆจริงๆที่เป็นระดับ high-end เนี่ยตัวนี้ผมว่าผ่านได้เวทีคอนเสิร์ตธรรมดาหรือว่าคอนเสิร์ตที่เป็นแบบผมว่าเป็นไมค์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองผมว่าได้ นะครับนี่ นะนี่คือการจับไมค์จริงๆคือมันต้องอยู่แค่นี้ นี่ผมพูดแค่นี้อันเนี้ยจับไมค์จริงๆคือเวลานักร้องนะครับเวลาพูดเวลาMC DJ หรือว่า พิธีกรนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ ถ้าคุณฟังจากหูฟังคุณจะรู้เลยว่าน้ำเสียงของไมค์ตัวนี้เป็นยังไง แบงค์พันมีทอนนะครับเหลือประมาณ30ตัวผมได้มาประมาณ30กว่าตัวนะครับใครจะซื้อรีบซื้อเลยเพราะว่าหมดแล้วคือหมดจริงๆอย่างที่ผมบอกเลยว่าต้นทางในการซื้อขายมันมาจากไหนแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าหน้าเว็บเนี่ยเขาขายราคา 4,000 กว่าบาทจริงหรือไม่นะครับผมใครที่สนใจนะครับก็ ทักแชทมาหาผมได้เลยครับผม โอเคคลิปนี้พอแค่นี้นะครับเอาไว้พิจารณาครับผม